เออ มาแล้วมาแล้ว เออ <laughs> เออสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' ซึ่งอันนี้เป็นคลิปพิเศษนะฮะ ที่พี่จะทำรวม Tricky เข้ามานะฮะ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ แน่นอนเลยพลาดไม่ได้นะสำหรับ Tricky Phase สาม หรือร่างที่ สาม นั่นเองครับ โดยที่เป็นการทำจาก fan-made นะครับ ซึ่งต้องบอกน้องๆก่อนนะครับว่ายังไม่ใช่ร่าง สาม ที่แท้จริงนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะฮะ มันเป็นร่าง สาม ที่แฟนๆทำขึ้นมานะครับผม แต่ว่ามันก็เป็นร่าง สาม ที่หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยแฟนๆทำมาใช้ได้เลยนะเนี่ย มาเรามาดูกันนะฮะ แล้วก็อันที่สองนะฮะจะตามมาด้วย UpSide Tricky แล้วก็ตามมาติดๆเลยนะฮะก็คือ Tricky Plus เป็น Tricky บวกนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น TRICKY HELLBEATS ครับผม เอ๊ะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันเลยนะฮะในคลิปนี้ครับผม ผมรวมมาให้แล้วมาก่อนที่จะไปลุยกันนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่พล AlmondBON ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่ฝากกด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ลงนะเอ๊ะสำหรับคลิปนี้เราไปลุยกันเลยครับไป let's go เออ มาแล้วมาแล้วโอ้ยอย่างเท่ ตัว <laughs> โคตรใหญ่เลย แต่ girlfriend ก็ยังไม่กลัวนะ เออ มา เขาเปลี่ยนไอคอนด้านล่างด้วยนะฮะ ดูสิครับ เอออย่างเท่เลย เอาว่ะ เอ้ย มีชีน่า เอ้ย มีเบ่งกล้าม เออ มีอ้าปาก เอ้ย มีชูนิ้วชี้ <laughs> มันมีแค่สี่นิ้วนะครับน้องๆ เออ ขอนะครับ อย่ามองเป็นนิ้วอื่นนะครับ ไม่ดีนะครับ เออ โอ้โห เออ โห อย่างโหด เออ โอ้ย กดพร้อมกันเยอะไปปะ เออ มองแทบไม่ทัน เออ จัดมาเลย เออ โอ้ย อย่าสั่น มองไม่รู้เรื่อง เออ โอ้ย ปวดหัว เออ เออ หยุดสั่นละ มา เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ จบลงแล้วใช่ไหมเออ เป็นไงบ้างครับทุกคนก็จะเป็นสั้นๆที่เป็นทริกกี้ร่างสามที่ทำโดย fan-made นะฮะ ยังไม่ใช่ของ original นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ เออ หลายๆคนเข้าใจผิดนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ อันนี้เป็นที่แบบเหมือนแฟนๆเขาทำให้เขาเฉยๆนะฮะ แบบแฟนๆเขาอดใจไม่ไหวแล้วไง เลยแบบ เอ้ย อยากจะทำออกมาแล้วอะอะไรอย่างงี้ เออ ซึ่งแบบ fan-made ก็จบไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทริกกี้แบบ upside กันเลย ไป let's go วู้ แบบ upside นะฮะ หน้าแรกเขาก็จะมีเปลี่ยนด้วยนะ น่ารักเชียวเอ้ย พี่ชอบอ่ะ <laughs> girlfriend อย่างน่ารักเลย ชอบชุดอ่ะ แล้วก็ชอบแต่งสีข้างๆนะ มา เราไปดูกันเลยครับ แบบ upside มา เออ ที่ไหนสักแห่งในเนวาดาเฮ้ยสี boyfriend น่ารักอ่ะหมวกสีม่วงเสื้อสีเขียว เฮ้ยมือสีฟ้าว่ะทิกกี้ผมสีชมพู <laughs> น่ารักเออเอ้ยที่หน้ากากมีรูปลูกศรขึ้นด้วยนะ เออมาเลย มา เฮ้ยมีเสียงหูด้วย original มีป่ะพี่จำไม่ได้อ่ะ เออ เออ เฮ้ยเอาว่ะ โอ้เร็วอยู่เร็วอยู่ girlfriend น่ารักน่ารัก เออ เฮ้ยมันชอบ โอ้โอ้โอ้ เออ เออมา มาเลยทริกกี้ผมชมพู เออ จัดไปเออ รัวมา ได้อยู่ได้อยู่ เอาว่ะ เออเฮ้ยเพลงมันใช้ได้เลยนะฮะ เฮ้ยชอบชอบ อ๋อพลาดไปหน่อยหนึ่ง เออ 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 Come on yeah เออได้อยู่ได้อยู่มา มันมัน ชอบชอบชอบใช้ได้เลยนะน้องๆเออ ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะฮะ เออ โยกหัวมันๆนะเพลงนี้เออใช้ได้ใช้ได้ อืมเออเพลงที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับใช้ได้ใช้ได้เลยแหละมา เออถอดหน้ากากแล้ว <laughs> น่าจะมีลูกศรอยู่กลางหน้าผากนะเขาน่าจะทำ <laughs> เออ มาเลยทริกกี้ โอ้ โอ้โอเคตั้งสติตั้งสติ เออ มาเลยมาเลย let's go เออ เออมาดิครับ <laughs> เออ โอ้รวมมาเลย เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ จัดมาเลยครับ มาเลยครับ คุณทริกกี้ ที่แสนน่ารัก ผมชมพู จัดมา อือ โอ้ยพลาด โอ้ย เออ มันมันมัน เออ เออเออเออ เออ มา come on ขอยากกว่านี้ เออ มาเลย <laughs> มันมัน เอาว่า เอาว่า รัว โอ้ โอ้โดนดันมาเกือบตายแล้ว ไม่ เออ จัดไป เออ ผ่านแล้ว เออ ก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Tricky Mod Upside นะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Tricky Plus กันเลยนะฮะ ไป let's go ไปเลย เออ นี่เราก็เข้ามาในส่วนของ Tricky Plus แล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน เฮ้ย ตัว boyfriend เหมือนเดิมนะ ปักป้ายมาแล้ว มือเขียวมาเชีย เอ้ย พวกคราวนี้เป็นผมสีน้ำเงิน เอาว่ะแม่
Three, two, one.
โอเค ลุย เอ้ย ทำนองเปลี่ยน เอ้ย เสียงเพลงเปลี่ยน เอาว่ะ เออ เออ come on เฮ้ย โอ้ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ เอาว่ะ มัน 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 เออ โอ้โห รัวมาก ทำนองเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เออ จะได้ จะได้ เออ เออเอาว่ะมา โอ้โห เอาว่ะ เออ เออเอาล่ะเพลงแรกก็จบไปแล้วนะฮะ ทำนองอย่างเมาเลย มา let's go ไหนดูหน่อยสิเพลงที่สองจะโหดแค่ไหนจัดมาทริกกี้ ผมฟ้าเออ โอ้โห โอ้ย เริ่มปวดนิ้วนะเอาจริงๆ เออ เออเริ่มปวดนิ้วแล้วเล่นมาสามเพลงติดแล้ว เออ เอาว่ะ จะรัวไปไหนเนี่ย เออแต่ยังกดไม่ยากมากนะครับถือว่าโอเคอยู่นะเพลงนี้เออ เออจัดมา เย้ ได้อยู่ได้อยู่ จัดมา โอ้โหเป็นไฟสีฟ้าด้วย Come on อ่า ปวดนิ้วแล้ว เออ โอ้ย โอ้ย มา เออเมื่อกี้รัวขนาดภาพกระตุกไปแป๊บหนึ่งเลย เออ <laughs> เอาดิครับพลาดไปกี่ตัวเนี่ยอ๋อสามสิบแปดตัว เฮ้ยมีเสียงติ๊งด้วยเอาอ่ะ เออ ก็จบลงอีกอันนึงแล้วฮะสำหรับ Tricky Plus นะฮะ Tricky บวกนะ เออเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Tricky แบบ Hell Beast เลยนะฮะเห็นเขาบอกว่า Hell Beast นี่อันที่โหดที่สุดแล้วนะครับมาเรามาดูกันว่าเป็นยังไง Let's go เออมาอันนี้เป็นแบบ Hell Beast นะฮะที่เขาบอกว่าโหดที่สุดแล้วนะในบรรดา Tricky ทั้งหมดนะฮะที่เขาทำ mod มากันนะฮะ อือมาดูกันดีกว่า เออเป็นแบบ Tricky ตัวเดิมนะ Boyfriend ก็เหมือนเดิมนะน่าจะเปลี่ยนแค่เอ่อตัวชาร์จลูกศรนะครับมาเรามาดูกัน เฮ้ยเอาว่ะ จะตายไหมเนี่ย <laughs> อาจจะตายได้นะฮะนะเรามาดูกัน มา come on Tricky จัดไปเออโหจะรอดไหมเนี่ย เออ โอ้ย เออ เออเออเออได้อยู่ได้อยู่ เออ มา เออ โอ้โหเอ้ยมีลูกศรไฟด้วยเออเออ เอาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เออเออโอ้ยโอ้ย โอ้โห ปวดนิ้ว ปวดจริง โอ้ย เออ ดีนะเนี่ยที่เอาอันนี้มาอันสุดท้ายโอ้ย โหดจัง เออมา Yeah come on เอาว่ะ เออ Yeah โอ้โหอย่างโหด เออ เริ่มไม่ไหวแล้วปวดนิ้วมากเลย โอ้ยเพิ่งจบไปเพลงเดียวเองเพลงที่สองจะรอดไหมเนี่ย โอ้ย เออถอดหน้ากากมาแล้วมาเลยเจ้าทริกกี้เออ ขอนวดนิ้วแป๊บหนึ่งนะเออ มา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 โอเคมา let's go กูตายกูตายโอ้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 ย โอ้ย อือ เอ๊ะ ต้องรอดไปให้ได้ เออ เราต้องรอดเออ โอ้ยปวดนิ้ว ลูกศรถี่เกิน เอ้ย โอ้ย เออ เอาว่ะ มาได้อยู่ได้ได้ได้ไงวะเนี่ยเออ เออ เอาว่ะ มามามา จัดมาเลย โอ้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 โหดันออกมาอย่างเยอะ เออ เออ come on อ๋อ จะได้พักนิ้วไหมเนี่ย เออโหหลัว เอออ่าได้พักแล้วได้พักแล้ว เออเออค่อยๆอย่างนี้หน่อย โอ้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 โห เออ โอเค let's go มาเลย เออ come on yeah เออ เออ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ปวดมืออ๋อ เออ เออรอดได้ไงวะเนี่ยเออ มา ปวดแขนด้วยแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ปวดมือแล้วโอ้ยปวดแขน โอ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยพลาดไปทั้งหมดร้อยสามตัว โอ้ย เออก็เอามาให้น้องๆชมกันดูแบบขำๆนะครับระหว่างที่เรารอ Tricky Phase สามของจริงออกมานะฮะ เออเป็นไงบ้างครับทุกคนชอบแบบไหนนะฮะมาโหวตกันนะครับชอบแบบ Upside หรือชอบแบบ Plus หรือชอบแบบ Hellbeat หรือว่าชอบ fan-made ที่เขาทำออกมานะพี่มองว่า fan-made เขาทำใช้ได้เลยนะสุดยอดเลยเออขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งมานะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON นะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะเออจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ลงนะฮะเออเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะฮะในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับจะมี fan-made นะที่โชว์เป็นร่าง Phase สามของแฟนๆที่เขาทำขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีแบบ Tricky Upside Tricky Plus แล้วก็ Tricky แบบ Hellbeast นะฮะน้องๆชอบแบบไหนอย่าลืมมาโหวตกันเล่นๆขำๆนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับสร้างสังคมที่ดีในช่องพี่พล AlmondBON ด้วยนะฮะใครทำตัวไม่น่ารักเดี๋ยวพี่ตีมือนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะครับยังไงทักทายกันนะครับโชคดีครับทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ Peace บ๊ายบายครับวู้ไป เอ้ยมีชี้หน้า เอ้ยมีเบ่งกล้ามเออมีอ้าปาก เอ้ยมีชูนิ้วชี้ <laughs> มันมีแค่สี่นิ้วนะครับน้องๆเออ ขอนะครับอย่ามองเป็นนิ้วอื่นนะครับไม่ดีนะครับ เออ